ท่านผู้ชมเราลุยป่าอ้อยอีกแล้ว เอาแล้วเราจะถึงงานอีก2 กิโลเราจะมีเน็ตใช้ไหมครับโอ้ถนนสวยว่ะ ท่านผู้ชมดูท้องทุ่งมีท้องเขามี ทุกอย่างครับ ยกเว้นเสาอากาศ <laughs> จะมีไหม
เว้น <coughs> ดูเหรอว่าจะดู
มีอยู่นะตรงนู้นนะนู้น แต่ว่าตรงข้างในวัดจะมีไหมเนี่ย ขึ้นชื่อวัดเขาเนี่ย นี่เอาโหทาง adventure แล้วจ้ะ นี่นะ โอ้
เข้าได้สองทางแล้วอ้อมทางนั้นผม
นี่มา ใครมากลางคืนนี่เสียวเลย มืดตื่นแน่ๆครับ
โอ้โห
อ๋อนี่มันลัดมาถนนลาดยางนะครับลาดยาง
อ้อมได้
แต่ต้องลุ้นนะครับว่าข้างในจะมีสัญญาณเน็ตไหม อาจจะ ฝุ่น อาจจะมีแหละแต่อาจจะสัญญาณน้อยหน่อย นี่อ้อยเขาตัดไปแล้วเนี่ยเขาปลูกใหม่แล้วเตรียมปลูกใหม่แล้ว
เอาขวาเป็นพริก
คือกาญจนบุรีมีแต่อ้อยนะ
เอาขวาเป็นพริก
โอ้นี่สวนพริกเลย สวนพริกปะปลูกพริกมันน่าจะได้รายได้ดีกว่าปะ ส่วนหนึ่งน่าจะเยอะนะ
คดีพลิก
อย่าบอกนะวันนี้ดำดงอีกแล้วโอ้โหเล่นกันยังไงเนี่ยเมื่อวานก็ดำดง ดำดงบอกขอวันที่15เลยไหมวันเกิดหนู วันที่
อีก 400 เมตรเลี้ยวซ้าย
15วันเกิดหนู
จะต้องสวยบ้าง
อยากสวยบ้างหลวงพ่อบอกว่าFC บอกอยากให้เล่นดำดง <laughs> เล่นดำดง ใส่ชุดสวยได้แต่เล่นดำดง
เวลาแต่งหน้าแป๊บเดียวล้างหน้าแต่งหน้าแป๊บเดียว
ดำดงดำดง เป็น signature ที่คนอยากเห็นนะคือคนในโซเชียลเราเห็นบ่อยแต่คนในพื้นที่เขายังไม่เคยดูไงเขาก็อยากดูกันเดี๋ยวรถไถ
เลี้ยวซ้าย
ไอ้หนุ่มรถไถ ใจคอไม่ ดี ห่วงแต่แฟนพี่ที่ไปเฟื่องฟุ้ง
อีก 400 เมตร
ไม่มีเขาเลยอยู่ตรงนู้น
จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ไม่มีเสาโอ้ยห่างประมาณบ้านเสาอยู่นู่นวัดอยู่นี่
ดูก่อนนะเสาของอะไร
ท่านผู้ชมผมว่าห่างน่าจะประมาณสักกิโลหนึ่งอะ
ดูนะเสาของอะไร
เอาแล้ว ห่าง1 กิโลนู่นนะ โอ้ นู่นนะ
โอ้ มันจะโหลดลงมากูตายแล้ววันนี้
ห่าง1 กิโลท่านผู้ชมแล้วเราจะเอาสัญญาณเน็ตจากไหน วันเจ้าเพลินเสียลืมป้าลุง กลิ่นน้ำปรุงเสน่ห์เมืองกรุงเลิศลอย ไทยไร อุ้ยเห็นเวทีลิเกแล้วนู่นเหรอ สูง10 เท่า กาญจนบุรีเขาจะชอบเห็นนี่ดีนะ
อาร์ต
เจดีน้อยอ่ะเจดีน้อยเนี่ยเหมือนเจดี3
ดีน้อย
องค์อ่ะนั่นนะ
ดูนี่ครับ
เห็นเวทีลิเกไหมครับ
อยู่กลางป่าอ้อยเลยจ้า
ไทยไร อุ้ย เฮ้ยมาได้ไงวะ
แซงมาไงวะ
ว้ายดีไม่ตำเข้าให้ จนฐานมันหัก อีการ้องทัก พ พี่ก็ชักเศร้า ซอย
เขาหลังเวทีแล้ววะ
5 ปีกว่า ตั้งตารอคอย เริดน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยนายห้างขายโอ้ยถึงแล้วมา เปลี่ยนเพลงโอ้มันเป็นเจดีเยอะแล้วเอ้ยออนน่าจะถูกนี่วะเจดีน้อยอยู่ตรงโน้นนะ เหมือนสวัสดีครับเหมือนนี่เลยนะไอ้ด่านเจดีสามองค์จะมีเจดีอ่ะเจดีสีทองอ่ะ ไปเรียนเสริมสวยทำไมทางมา ด้านรอบข้างก็จะเป็นท้องทุ่งนานะท่านผู้ชมโอ้ นี่แมลงทอดมีทุกที่เลยมันเป็นวัดแบบมันเป็นวัดป่านะ มันเป็นวัดสำนักปฏิบัติธรรมอะไรเนี่ย
มาจอดข้างนี้เลยวะ
นี่เพราะข้างหลังไม่น่าจะจอดได้อุ้ยทางเขาเว้ย
เพิ่มให้ที่นี่ได้
อ๋อชิดได้อยู่ อ๋อชิดได้อยู่นี่เขาถึงหน้าเวทีเนี่ย ร้องโอ่งแตกเด้อพี่น้อง
รอโอ่งไม่อยู่นะกู
โอ่งลาดเลียนี่โอ่งกาญจนบุรี ถึงแล้วอย่าเพิ่งเปิดเพลงนะจะข้อไปอัด สักหน่อยตอนนี้จะฝึกพูดภาษาลาดลีแล้ว เป็นหนุ่มบ้านโป่ง เลยต้องหาสาวลาดลีแล้วนี่เจอดีแล้ว นี่นะ โอ้ยผืนดินฝุ่นอีกแล้วต้องลุยฝุ่นอีกแล้วเรา แหม ลุยฝุ่นนะลุยฝุ่นนะ เอ็มขอนั่งกินกาแฟสักพักหนึ่งเดี๋ยวค่อยเดินไปถ่ายต่อนะแป๊บหนึ่งนะ เอามาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับนี่เดี๋ยวเข้ามาที่หน้าเวทีแล้วครับ <coughs> เมื่อกี้เช็คสัญญาณเน็ตแล้วนะครับสบายบือ เน็ตมี21เมก <coughs> ถ้าใช้เราเตอร์น่าจะมันขึ้นสัก50เมกสบาย ถ้าไลฟ์สดก็ได้เลย ตอนนี้สัญญาณเน็ตดีนะแต่อยู่ในท้องทุ่งนานะก็งงแต่ว่าเหมือนมันไปจับสัญญาณเสาที่เห็นอยู่ไกลๆตรงนู้นนะเสาของแคทนะ
ยูทูบเบอร์
เนี่ย
ก็ตามนั้นนะที่ผมถามหลวงพี่แล้วเขาบอกว่า
ฮะ อันนี้นะฮะ <coughs> เก็บบรรยากาศ เก็บบรรยากาศนะครับนี่ เรียนแจ้งท่านผู้ชมนะครับก็คือเมื่อกี้มาก็ได้ไปสอบถามนะพี่โยได้สอบถามทาง หลวงพี่นะ <coughs> ก็คือ ตอนนี้ก็คือไลฟ์บรรยากาศหน้างานนะ ถ้าจะไลฟ์คือไลฟ์บรรยากาศหน้างานไลฟ์เชิญชวนนะให้คนมาดูลิเกได้นะครับ แล้วก็ เรื่องติดบัตรตโยแล้วเนี่ย แล้วก็ไลฟ์แบบว่าบรรยากาศหน้างานอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย ช่วงการแสดงก็อาจเป็นวิดีโอไม่สามารถไลฟ์สดได้ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตามนั้นเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวอัดบันทึกวิดีโอแล้วก็ให้ลงเป็น EP แล้วกัน4 EP นะ จะรีบลงให้ชมนะ ส่วน บรรยากาศหน้างานเดี๋ยวเราจะไลฟ์ให้ชมนะครับ จริงๆเราตั้งกล้อง หันไปทางคนดูไปเดินไลฟ์คนดูด้วยเปิดก็ได้หมด ส่วนตั้งกล้องอ่ะผมไม่ได้เดี๋ยวผมต้องถ่ายภาพนิ่งด้วย นะฮะ แต่ที่แน่ดูจากในคลิปเอาแล้วกันนะครับดูในคลิปนะ เพราะว่าเฮียหมูโอ้ลมแรงว่ะ มันอยู่กลางท้องนาอยู่กลางทุ่งนาตอนนี้แดดร้อน เห็นว่าเนี่ยทางเข้าเนี่ยเก้าอี้มี หลัวมาล้อมเนี่ยกำลังเช็ดอยู่ เสียงเฮียหมูเปลี่ยนแล้วอ่ะ ดูเป็นหวัดติดหวัดตะโยแล้วนั่งรถคันเดียวกันไม่เหลือ ท่านผู้ชม สงสารเฮียหมูไหมครับยังไม่ได้นอนเลยท่านผู้ชมเชื่อไหมเฮียหมูยังไม่ได้นอนเลย ยังไม่ได้นอนเลยดูตาดิบวม ยังไม่ได้นอนเลยนะเมื่อวานก็ไม่ได้นอนได้นอน2 ชั่วโมงมั้งแล้วก็รีบ ไป วัดรังสิตเมื่อคืนวัดรังสิตก็ทั้งคืน อยู่ยันตีจบน้องเกมประมาณ 2:30 กลับจากวัด 3:00 ไปถึงรังสิต 4:00 นั่งอัพโหลดที่ร้านพี่ตา 6 โมงกว่า 7 โมงยังไม่ได้นอน นั่งรถแก๊ปไปที่รถตู้ หมอชิด ตอน 8 โมง นั่งรถจากหมอชิด ไปบ้านโป่ง 10 โมง แล้วก็นั่งอัพรูปทำรูปป่านจนถึงป่านนี้ยังไม่ได้นอนเลยโอ้ลุยชิเป่งเลยชิ <coughs> มาละมาละเนี่ยนี่เก้าอี้เสริมเรียบเลย เฮียหมูขอหลบแดดนะเฮียหมูไม่ไหวละโอ้ย แดดแรง วัดจะมีโบสถ์มี อยู่ในท้องทุ่งนาเหมือนเป็นเขาเรียกว่า เหมือนกับเป็นโอ้ลมแรงเนี่ย เหมือนกับเป็น วัดป่าอะไรเงี้ยหรือวัด ปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยนะ แต่เขาชื่อวัดเขาลังใช่ไหม นี่นะลุงดามาแล้ว พี่โจมาแล้ว
จำไว้ แผนกบริการบาท
โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ
ตลอดนะ